การสั่งใจคนหมดรักให้กลับมาไล่ล่าคุณครับคนจะกลับมารักคุณเนี่ยครับมันต้องตั้งอยู่บนกฎนี้กฎเดียวเท่านั้นไม่มีกฎอื่นมีกฎนี้กฎเดียว กฎแห่งการเสพติดนะครับมีการศึกษาจากฮาร์วาร์ดแสดงให้เห็นว่าความรักนะการกระตุ้นสมองมันคือการกระตุ้นสมองส่วนเดียวกับการติดยา คน <laughs> ติดสารเสพติด กับคนกำลังคลั่งรักเนี่ย มันคือการกระตุ้นจุดเดียวกันในต่อมของสมองมันอยู่ใต้มันเป็นต่อมใต้สมองส่วนนี้เราเรียกว่า nucleus accumbens ครับ มันเป็นต่อมใต้สมอง ยิ่งคุณสร้างช่วงเวลาที่มีความสุขแล้วสลับกับการจากไป จะยิ่งทำให้สมองติดรสชาติของความรักนั้นมากขึ้น ถ้าคุณกระตุ้นไอ้ต่อมตรงนี้ได้เนี่ยนะครับ ไม่ว่าใครมันก็รักคุณครับไอ้นิวเคลียสตัวนี้มันจะรู้สึกรักหรือเสพติดอะไรก็ตามแต่ ที่รู้สึกว่าสิ่งนั้นคือของขวัญชีวิตหรือคือรางวัลชีวิตครับ ถ้าวันนี้คุณไม่สามารถทำให้อีกฝ่ายคิดว่าคุณคือรางวัลชีวิตของเขาได้มันเลยหมดรักจากคุณไปหน้าที่ของคุณคือทำให้อีกฝ่ายคิดว่าคุณคือของขวัญในชีวิตของมันครับ แล้วทำไงดีนะครับที่ตัวเองจะได้เป็นของขวัญ คือทำให้สมองของอีกฝ่ายมันคิดว่าคุณคือของขวัญในชีวิต มันจึงจะไม่หาคนอื่นมาทดแทนแต่ถ้ามันไม่คิดว่าคุณเป็นของขวัญในชีวิตมันเลยหาคนอื่นมาทดแทนครับสิ่งที่ไม่ควรทำก่อน คนที่ทำประเภทนี้จะเป็นสิ่งที่เขารำคาญแต่ฝั่งนี้คือของขวัญครับ ที่เขาจะวิ่งไล่ล่า หนึ่งครับทำอะไรครับพยายามเร่งรัดสถานะ สองครับกลับมาได้ไหมคำพูดประเภทนี้เขาจะไม่กลับครับเพราะอะไรครับอีกฝ่ายมันรู้สึกว่าคุณไม่ใช่ของขวัญชีวิตแต่นี่มันคือของตายกลับมาเมื่อไหร่ก็ได้โทรหามันเมื่อไหร่ก็ได้แชทหามันเมื่อไหร่ก็ได้สามครับการโทรเช็ค หรือการขอรหัสชีวิตของคุณมันไร้ค่าขนาดนั้นเลยครับเลยต้องไปพยายามตามติดชีวิตของคนอื่นตามเช็คชีวิตของคนอื่นตามดูว่าเขาจะมีคนโน้นคนนี้ยังไงทำไมคุณไม่เอาเวลาไปโฟกัสพัฒนาตัวเองให้มันเลอค่าจนอีกฝ่ายกลัวที่จะสูญเสียคุณไป แต่มันกลับกลายเป็นว่าคุณไม่มีเวลาโฟกัสตัวเองกลับกลายเป็นว่าไปนั่งภาวะพะวงว่าจะสูญเสียคนอื่นไป เพราะงั้นนี่คือสิ่งที่เขารำคาญ แล้วคนหมดรักมันก็จะหมดรักเรื่อยๆหมดรักเรื่อยๆหมดรักเรื่อยๆครับแต่สิ่งที่ ทำให้คนหมดรักกลับมารักคุณเพราะคุณทำให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าคุณคือของขวัญ คุณเป็น number one ที่เขาหาจากที่อื่นไม่ได้และนี่คือคนพิเศษที่สุดในชีวิต หนึ่งครับ คุณต้องมี มาตรฐานชีวิตครับ ของตนเอง คนมีเสน่ห์ที่สุดเนี่ยคือคนที่กล้าบอกว่าอันนี้ฉันโอเคอันนี้ฉันไม่โอเคถ้าคุณทำแบบนี้ฉันไม่โอเคถ้าคุณทำแบบนี้ฉันโอเคมันต้องมีกฎมาตรฐานที่ตายตัวมันจึงจะมีเสน่ห์ไม่ใช่อะไรก็ได้อะไรก็ยอม ถามว่าทำไมถึง ยอมทุกอย่างเพราะกลัวการอยู่คนเดียว กลัวว่าเขาจะมีความสุขกลัวว่าตัวเองจะมีความทุกข์กลัวว่า ชีวิตนี้จะไปต่อไม่ได้อีกแล้ว กลัวว่าไม่มีเขาเนี่ยฉันจะเกิดความเหงา และไอ้ที่ผ่านมาไอ้ตอนไม่มีเขาคุณอยู่มาได้ยังไง สองครับ คุณให้รางวัล ทางอารมณ์ครับ เวลาเขาทำอะไรดีๆให้คุณเนี่ยคุณต้องมีรางวัลให้ครับคือกฎของ Nucleus Accumbens นะครับ เวลาเขาทำอะไรดีๆให้คุณเนี่ยคุณต้องมีรางวัลให้ อันต่อมาคือ sunk cost effect สมองมนุษย์เนี่ยมันจะเสพติดอะไรก็ตามแต่ หรือมันจะถอนตัวเองไม่ขึ้นออกจากความสัมพันธ์ เมื่ออะไรก็ตามที่มันรู้ว่ามันได้ลงทุนในความสัมพันธ์นี้ไปเยอะ ครูคมมี 40 วิธีครับ ทำให้แฟนมองว่าคุณคือรางวัลชีวิตของเขาครับ ให้พิมพ์รหัสรางวัลแล้วตามด้วยหมายเลขหนึ่งครับ เดี๋ยวบทจะส่งให้ทั้งหมดเลย ทั้ง 40 วิธีจี้ครับ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากให้แฟนรักคุณคนเดียว คุณเป็นคนหนึ่งที่ไม่อยากที่จะต้องทักไปก่อน โทรไปก่อน วิ่งไล่ตามตลอดเวลา หรือต้องตามจี้ตามจิกคอยหวาดระแวงว่าเขาจะรักเราหรือเปล่า หรือว่าเขามีมือที่สามหรือเปล่า แต่คุณต้องการให้เขาโฟกัสอยู่ที่คุณคนเดียว ครูคมเคยสอนเนื้อหาทั้งหมดไว้ในคอร์สคุมสมองแฟนครับ ซึ่งคอร์สนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นจิตวิทยาสายมืดเป็นสาย dark นะครับ เป็นจิตวิทยาที่ควบคุมความคิดของผู้อื่นโดยเฉพาะ หรือว่าเป็นการมีอิทธิพลต่อความคิดของแฟนโดยเฉพาะ เพราะงั้นเนี่ยคุณไม่ต้องห่วงเรื่องของการที่เขาจะมีกิ๊กหรือเปล่า มีมือที่3หรือเปล่าต่างๆ เพราะการลงมือทำของเขาทั้งหมด คุณได้ควบคุมที่วิธีคิดของเขานั่นเองนะครับ เพราะงั้นเนี่ยคอร์สนี้เนี่ยมีผู้เรียนมากกว่า 590 ท่านนะครับ โดยคอร์สนี้เนี่ยราคาเต็มอยู่ที่ 5,590 บาทครับ เป็นการเรียนผ่านคลิปวิดีโอทบทวนซ้ำได้ตลอดชีพ และเข้าเรียนเวลาใดก็ได้ครับ สมัครแล้วสามารถเข้าเรียนได้ทันทีครับ โดยคอร์สนี้จะมีเนื้อหาอะไรบ้างนะครับ 1 เช่น วิธีการควบคุมคนใจแข็งนะครับ คนที่ง้อยากๆต่างๆพวกนี้นะครับ จะมีวิธีการทำไงดีให้พวกใจแข็งเนี่ยต้องยอมอ่อนโอนเอ็นนะครับเมื่ออยู่ใกล้คุณนะครับ หรือการควบคุมแฟนอีโก้พวกที่อยากเอาชนะคุณต่างๆพวกนี้ครับ พวกที่ปากแข็ง หรือว่าต้องมีการถกเถียงกันอยู่ตลอดเวลา คุณสามารถทำให้เขาไม่วางอีโก้กับคุณ หรือว่าไม่ตั้งกำแพงต่อสู้กับคุณนะครับ หรือความลับที่คนเจ้าชู้ ใช้หลอกเหยื่อ คุณสังเกตไหมครับว่าทำไมคนเจ้าชู้ถึงมีเสน่ห์นะครับ พวกคาสโนวาคาสโนวีทำไมคนเหล่านี้ถึงมีเสน่ห์ทำไมคนเหล่านี้ถึงมีแต่คนอื่นวิ่งไล่ตามเขาตลอดเวลา ความลับหนึ่งในนั้นคือเขาสามารถควบคุมความรู้สึกหรือว่าความคิดของผู้อื่นได้ครับเขาสามารถมีอิทธิพลต่อความคิดของผู้อื่นได้ครับเขาเลยเป็นคนที่มีเสน่ห์และมีแต่คนวิ่งเข้าหาตัวของเขาครับเพราะงั้นเนี่ยการเรียนคอร์สเนี้ยนะคุณก็จะได้เทคนิคนี้ไปด้วยนะครับหรือการคุมจิตใต้สำนึกให้แฟนยอมคุณทุกอย่างคุณรู้ไหมครับว่าทำไมคนบางคนหลงมือที่3หัวปักหัวปั๊มมือที่3ก็ไม่ได้สวยไม่ได้รวยไม่ได้เปย์เหมือนเราด้วยซ้ำบางทีมันก็ไม่ได้ support เหมือนเราด้วยซ้ำแต่ทำไมแฟนของคุณยังหลงมือที่3ครับเพราะจริงแล้วมันมีจิตวิทยาการทำให้จิตใต้สำนึกเนี่ยยอมหรืออยากตอบแทนบางอย่างที่คุณไม่รู้ครับนะครับและเทคนิคอีกอันคือการมีอิทธิพลต่อสมองแฟนคุณรู้ไหมครับว่าอะไรบ้างที่ทำให้เรามีอิทธิพลต่อสมองของแฟนนะครับเพราะเนี่ยอันนี้จะเป็นจิตวิทยาสายมืดครับจะเป็นสาย dark ทั้งหมดเกี่ยวกับศาสตร์ของการควบคุมความคิดของมนุษย์นะครับเพราะงั้นเนี่ยโปรพิเศษหากใครที่ดูคลิปนี้นะครับครูคมให้โปรพิเศษอยู่ที่ 990 บาทครับนะสิทธิพิเศษเฉพาะ 10 ท่านแรกที่ capture คลิปนี้นะครับส่งไปที่ LINE @love_ ตอง9นะครับหรือแอดอันนี้นะครับแล้วก็แจ้งแอดมินขอรับสิทธิพิเศษครับบอกได้เลยครับความรักหากคุณไม่สามารถควบคุมสมองของอีกฝ่ายได้คุณก็ต้องวิ่งไล่ตามเขาไปตลอดทั้งชีวิตครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ